Sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ ทิยามิ
Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
นะจะ คีตะวาทิตะวิสูกทัสสนะ มาลาคันธะวิเลปนะธารณะมัณฑนะวิภูสนทานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ
Ca khītavāditavisūkadassanā khanthavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanaṭṭhānā veramaṇī padaṃ samādiyāmi.
อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาทิยามิ
Uccāsayanamahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
อิมานิ อัฏฐสิกขาปะทานิ สมาทิยามิ
Imāni aṭṭha sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni aṭṭha sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni aṭṭha sikkhāpadāni samādiyāmi.
อิมานิ อัฏฐสิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ สีเลนะ โภคะสัมปะทา สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
สาธุ
ครับ พระอาจารย์ไปพร้อมกันนะครับ
วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้กล่าวมอบตัวต่อพระรัตนตรัยและครูบาอาจารย์ต่อไปนะครับ Imāhaṃ bhante bhagavā
Imāhaṃ bhante bhagavā
attabhāvaṃ
attabhāvaṃ
tumhākaṃ
tumhākaṃ
parissajjāmi.
Parissajjāmi.
ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าแต่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าพระองค์
ข้าพระองค์
ขอมอบกาย
ขอมอบกาย
ถวายชีวิต
ถวายชีวิต
ต่อพระรัตนตรัย
ต่อพระรัตนตรัย
คือพระพุทธ
คือพระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
พระสงฆ์
พระสงฆ์
เพื่อเจริญวิปัสสนา
เพื่อเจริญวิปัสสนา
กรรมฐาน
กรรมฐาน
Imāhaṃ อาจริยะ อัตตภาวัง ตุมหากัง ปริสัชชามิ ข้าแต่พระอาจารย์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระอาจารย์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้า ขอมอบกายถวายตัว
ขอมอบกายถวายตัว
ต่อครูบาอาจารย์
ต่อครูบาอาจารย์
เพื่อจักเจริญวิปัสสนากรรมฐาน
เพื่อจะเจริญวิปัสสนากรรมฐาน
นิพพานัสสะ
นิพพานัสสะ
เม ภันเต
เม ภันเต
สัจฉิกรณัตถายะ
สัจฉิกรณัตถายะ
กัมมัฏฐานัง
กัมมัฏฐานัง
เทหิ
เทหิ
ข้าแต่พระอาจารย์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระอาจารย์ผู้เจริญ
ขอท่านจงให้กรรมฐาน
ขอท่านจงให้กรรมฐาน
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
เพื่อจะทำให้แจ้ง
เพื่อจะทำให้แจ้ง
ซึ่งมรรคผลนิพพาน
ซึ่งมรรคผลนิพพาน
ต่อไป
ต่อไป
อหังสุขิโตโหมิ
อหังสุขิโตโหมิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถึงความสุข
ขอถึงความสุข
ปราศจากความทุกข์
ปราศจากความทุกข์
ไม่มีเวร
ไม่มีเวร
ไม่มีภัย
ไม่มีภัย
ไม่มีความลำบาก
ไม่มีความลำบาก
ไม่มีความเดือดร้อน
ไม่มีความเดือดร้อน
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
รักษาตนอยู่เถิด
รักษาตนอยู่เถิด
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
ทุกตัวตน
ทุกตัวตน
ตลอดถึงเทพบุตร
ตลอดถึงเทพบุตร
เทพธิดา
เทพธิดา
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
พระภิกษุสามเณร
พระภิกษุสามเณร
และผู้ปฏิบัติธรรม
และผู้ปฏิบัติธรรม
ทุกๆ ท่าน
ทุกๆ ท่าน
จงมีความสุข
จงมีความสุข
ปราศจากความทุกข์
ปราศจากความทุกข์
ไม่มีเวร
ไม่มีเวร
ไม่มีภัย
ไม่มีภัย
ไม่มีความลำบาก
ไม่มีความลำบาก
ไม่มีความเดือดร้อน
ไม่มีความเดือดร้อน
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความสุข
รักษาตนอยู่เถิด
รักษาตนอยู่เถิด
อัตถุวัง
อัตถุวัง
เม ชีวิตัง
เม ชีวิตัง
ชีวิตของเราไม่แน่นอน
ชีวิตของเราไม่แน่นอน
ความตายของเราแน่นอน
ความตายของเราแน่นอน
เราต้องตายแน่
เราต้องตายแน่
เพราะชีวิตของเรา
เพราะชีวิตของเรา
มีความตายเป็นที่สุด
มีความตายเป็นที่สุด
เป็นโชคอันดี
เป็นโชคอันดี
ที่เราได้มาปฏิบัติ
ที่เราได้มาปฏิบัติ
วิปัสสนากรรมฐาน
วิปัสสนากรรมฐาน
ในโอกาสบัดนี้
ในโอกาสบัดนี้
ไม่เสียที
ไม่เสียที
ที่ได้เกิดมา
ที่ได้เกิดมา
พบพระพุทธศาสนา
พบพระพุทธศาสนา
เยเนวะ
เยเนวะ
ยันติ
ยันติ
นิพพานัง
นิพพานัง
พุทธา
พุทธา
เตสัญจะ
เตสัญจะ
สาวกา
สาวกา
เอกายะเนนะ
เอกายะเนนะ
มัคเคนะ
มัคเคนะ
สติปัฏฐาเน
สติปัฏฐาเน
สัญญินา
สัญญินา
พระพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์
พระพุทธเจ้า พระองค์
และเหล่าพระอรหันต์
และเหล่าพระอรหันต์
สาวกทั้งหลาย
สาวกทั้งหลาย
ได้ดำเนินไปสู่พระนิพพาน
ได้ดำเนินไปสู่พระนิพพาน
ด้วยหนทางเส้นนี้
ด้วยหนทางเส้นนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ปฏิญาณตนต่อ
ปฏิญาณตนต่อ
พระรัตนตรัย
พระรัตนตรัย
และครูบาอาจารย์ว่า
และครูบาอาจารย์ว่า
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
ต่อไป
ต่อไป
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะตั้งอกตั้งใจ
จะตั้งอกตั้งใจ
ประพฤติปฏิบัติจริงๆ
ประพฤติปฏิบัติจริงๆ
เพื่อให้บรรลุ
เพื่อให้บรรลุ
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
เจริญรอยตาม
เจริญรอยตาม
พระองค์ท่าน
พระองค์ท่าน
อิมายะ
อิมายะ
ธัมมานุธัมมะ
ธัมมานุธัมมะ
ปฏิปัตติยา
ปฏิปัตติยา
รัตนัตตยัง
รัตนัตตยัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
พระรัตนตรัย
พระรัตนตรัย
ด้วยการปฏิบัติธรรม
ด้วยการปฏิบัติธรรม
สมควรแก่ธรรม
สมควรแก่ธรรม
คือ มรรคผลนิพพานนี้
มรรคผลนิพพานนี้
ด้วยสัจจะวาจา
ด้วยสัจจะวาจา
ที่กล่าวอ้างมานี้
ที่กล่าวอ้างมานี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้บรรลุ
ได้บรรลุ
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
นี้ด้วยเทอญ
นี้ด้วยเทอญ
จะได้กล่าวคำขอขมาแด่ครูบาอาจารย์โดยพร้อมกันนะครับ อาจารย์ ขออภัย กล่าวพร้อมกันครับ Ācariye pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante.
Ahaṃ khamāmi vo tumhehi pi me khamitabbaṃ.
Khamāma bhante. กราบพร้อมกันนะครับ
ศึกษาที่เราเนาะ ของพิธีนะครับ ก็ขออนุโมทนาในกุศลจิต ศรัทธาของทุกท่าน ที่ได้ตั้งใจมาประพฤติปฏิบัติธรรมณสถานที่แห่งนี้ การที่เรามาประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น ก็เพื่อยกสถานภาพหรือว่าคุณภาพของจิต จากที่เป็นปุถุชน ขึ้นสู่ความเป็นกัลยาณชน จากการที่เรามีคุณภาพของจิตเป็นกัลยาณชนอยู่แล้ว ก็มาประพฤติปฏิบัติ เพื่อยกขึ้นสู่ความเป็นอริยชน การที่เราจะยกจิตขึ้นเป็น สู่ความเป็นอริยชนได้นั้น จะต้องปฏิบัติกรรมฐาน ซึ่งกรรมฐานในที่นี้ก็คือสติปัฏฐานสี่ นั่นก็คือการปฏิบัติตามแนวสติปัฏฐาน กาย เวทนา จิต และธรรม การปฏิบัติ กรรมฐานตามแนวสติปัฏฐานสี่นั้น เป็นหนทางเดียว ที่จะนำเราไปสู่มรรคผลนิพพาน แล้วก็เป็นทางสายเอกที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ เป็นหนทางเดียวที่มีในพระพุทธศาสนา มีเฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้น และการประพฤติปฏิบัติเช่นนี้นั้น พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ที่จะมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ก็ด้วยการประพฤติปฏิบัติ ตามแนวสติปัฏฐานสี่หรือว่าวิปัสสนากรรมฐานนั่นเอง ดังนั้นขอให้เราท่านทั้งหลายได้ว่าตาม วิปัสสนากรรมฐาน
วิปัสสนากรรมฐาน
ตามแนวสติปัฏฐานสี่
ตามแนวสติปัฏฐานสี่
หนึ่งกาย
หนึ่งกาย
สองเวทนา
สองเวทนา
สามจิต
สามจิต
สี่ธรรม
สี่ธรรม
การวิปัสสนากรรมฐาน
วิปัสสนากรรมฐาน
ตามแนวสติปัฏฐานสี่
ตามแนวสติปัฏฐานสี่
หนึ่งกาย
หนึ่งกาย
สองเวทนา
สองเวทนา
สามจิต
สามจิต
สี่ธรรม
สี่ธรรม
วิปัสสนากรรมฐาน
วิปัสสนากรรมฐาน
ตามแนวสติปัฏฐานสี่
ตามแนวสติปัฏฐานสี่
หนึ่งกาย
หนึ่งกาย
สองเวทนา
สองเวทนา
สามจิต
สามจิต
สี่ธรรม
สี่ธรรม
นี่ก็คือการปฏิบัติกรรมฐานสติตามแนวสติปัฏฐานสี่ ซึ่งหลักสำคัญในการปฏิบัติตามแนวสติปัฏฐานสี่นั้น นั่นก็คือหนึ่ง การกำหนด ต้องกำหนดให้ได้ปัจจุบันธรรม สอง ต้องกำหนดด้วยความติดต่อกัน เมื่อทำได้ดังนี้นั้น รูปนามก็จะปรากฏกับเรา แล้วก็ญาณต่างๆก็จะปรากฏขึ้น ในการปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ หรือว่าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้น มีองค์คุณที่สำคัญสามประการ นั่นก็คือ 1 อาตาปี พวกเราที่มาประพฤติปฏิบัติจะต้องมีความเพียร มีความขยัน หรือว่ามีความใส่ใจจดจ่ออยู่กับการกำหนด อยู่กับการภาวนา ไม่ทอดทิ้ง ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยหน่าย แต่ก็ต้องกำหนดรู้เท่าทันอาการที่เกิดขึ้น 2 สติมา คือกำหนดมีสติรู้ก่อนที่รูปนามจะเกิดขึ้น 3 สัมปชาโน ก็คือรู้ตัวทั่วพร้อมทุกขณะที่รูปนามเกิดขึ้น หรือว่าอิริยาบถย่อย อิริยาบถใหญ่ที่เราดำเนินในชีวิตประจำวัน เมื่อทำได้ดังนี้แล้ว การปฏิบัติตามแนวสติปัฏฐานสี่ หรือว่าการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้น ก็จะเกิดเป็นมรรคเป็นผลกับเราอย่างแน่นอน ก็ขออนุโมทนาและให้กำลังใจสำหรับทุกท่านที่ได้ตั้งใจเข้ามาประพฤติปฏิบัติ ณ สถานที่แห่งนี้ ขอความเจริญในธรรม ขอความเห็นแจ้งในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่ทุกท่าน ในเวลาอันไม่ช้านี้ ทุกรูปทุกนามทุกประการเทอญ
สาธุ ครับ พระอาจารย์ขอครับ
นาด้วยครับ ต่อไปชุดที่ 7 นะ ตัว